การประชุมครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สำคัญที่สุด ของสมาคมผู้จัดพิมพ์ทั่วโลก โดยเขาเองกลุ่มผู้จัดพิมพ์เองจะถือว่าการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งที่จะต้องมาร่วมกันให้ได้ นอกจากนั้นเองเนี่ยเราก็พบว่าการประชุมครั้งนี้จะมีผู้ที่เดินทางมาร่วมประชุมมากกว่า 300 คนนะครับ ประกอบด้วยประเทศต่างๆทั่วโลก 40 ประเทศทั่วโลก โดยสาระสำคัญในการประชุมคือจะมาพูดถึงสิทธิในการสิ่งพิมพ์เป็นหลักนะครับว่าการสิ่งพิมพ์ที่ เคลื่อนไปสู่ยุคดิจิทัลแล้วเนี่ยจะต้องมีการจัดการเรื่องสิ่งพิมพ์อย่างไร แต่วันนี้ถึงอีกวาระหนึ่งแล้วที่จะต้องกระตุ้นให้ผู้ผลิตสิ่งพิมพ์มีความเข้าใจในหน้าที่ แล้วก็มีสิทธิเสรีภาพในการจัดพิมพ์ได้เทียบเท่ากับมาตรฐานโลกนะครับ เราก็จะเห็นว่ากรุงเทพมหานครนั้น กำลังเดินหน้าไปสู่วัฒนธรรมการอ่านอย่างมีคุณค่า แล้วก็มีประสบผลสำเร็จได้อย่างแน่นอนภายในระยะเวลาสั้นนี้นะครับ